มาไขรหัสปมจิตใจกันค่ะ เจียงเถาฮวา เมื่อรักคนอื่นมากไปจนลืมดูแลหัวใจตัวเอง เจียงเถาฮวานะคะ เธอคิดว่าถ้าเธออดทนมากพอบางทีเซินใจเย่อาจจะมองเห็นหัวใจของเธอก็ได้นะคะ จริงๆ แล้วเจียงเถาฮวานั้นเธอไม่ได้อ่อนแอนะคะ เพียงแต่เธอกลัวที่จะสูญเสียมากซะจนเธอยอมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษค่ะ เจียงเถาฮวานะคะ เธอยอมอดทน ยอมเจ็บ ยอมทิ้งศักดิ์ศรี ทิ้งทุกๆ อย่างกระทั่งตัวของเธอเองนะคะ เพื่อที่จะรักษาคนที่เธอรักเอาไว้ให้ได้ แต่แล้ววันเวลาก็ทำให้เธอรู้ว่าคนเรามันไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายๆ ไม่ว่าเธอจะทำดีสักเท่าไหร่ เธอก็ไม่อาจจะเอาชนะใจเซินใจเย่ได้ เจียงเถาฮวานะคะ เธอต้องอดทนกับความเจ็บปวดนะคะ จากภาระที่เธอแบกเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเมืองหรือครอบครัวของเธอ เธอจึงยอมที่จะปล่อยมือจากเซินใจเย่นะคะ เพื่อให้เขาได้ไปพบกับชีวิตที่ดี ได้มีความสุข แต่แล้วนะคะ ก็มาถึงวันที่เธอเลิกหลอกตัวเองค่ะ เมื่อเธอได้รับรู้ว่าเธอกำลังจะสูญเสียเขาไปในกองเพลิง เพราะโชคชะตาได้สั่งสอนเธอให้รู้ว่า การผลักคนที่เรารักออกไปนั้นไม่ได้ทำให้หัวใจเข้มแข็งขึ้น มันมีแต่จะทำให้ว่างเปล่ายิ่งกว่าเดิมค่ะ และนี่คือเจียงเถาฮวาในลวงเล่ห์เสน่ห์ดอกท้อ หรือ The Princess Gambit รับชมได้ที่ WeTV นะคะ